รอชมปลาบืนครับเอ้ยเฟบะ
เอาแล้วนะ
ครับบรรยากาศตรงไร่ตรงนานะครับ ฤดูฝนนะครับ สีแดงนะครับเอาที่มาทารัดปลาบืนนะครับครับมันตกแห้งนะครับ รอชมครับรอชมปลาบืนครับผ้าเหลี่ยมมานะครับ นี่ครับปลานะครับ นี่ครับมันหมุนนะครับ หมุนน้ำใต้เถียงนะครับ นี่ครับผลงานครับ อันนี้พี่เขียงนะครับพี่เขียงตัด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  นะครับผลงานรอบดึกนะครับฝนตกอีกนะครับไปดูครับไปดูนะครับ พี่หนุกนะครับใส่สวยๆนะครับ พอได้ปิ้งกินนะครับก่อนไปทำงานนะครับพรุ่งนี้เราจะปิ้งปลาดุกกินนะครับนะครับ หมานครับ ครับนี่ก็เป็นปลาที่เขาได้มานะครับปลาเบือนนะครับปลาเบือนเมื่อนี้ฝนตกแห้งครับ ทั้งบ้านเนาะครับ นี่ครับผักกับมาพร้อมนะครับพร้อมเทียบพร้อมนะครับโดยเชฟแดงครับเชฟตะจานแฟงนะครับ พร้อม เดี๋ยวมาใส่หม้อนะครับนี่ครับหม้อต้มของเขาบ้านๆนะครับง่ายๆนะครับ รออีกนิดนึงครับเชฟแดงเสียวเสียว
ใส่มึงใส่
เชฟเชฟแดงเชฟแดงจากต้มนะครับตอนนี้ครับน้ำนั้นเดือดนะครับ เชฟนี่บ้างแล้ว จะ นี่นะครับ รอน้ำเดือดแล้วกันนะครับมันสีขาวนะครับ
มันแล้วเนี่ย
นี่ครับได้เวลาที่เขาจะเอาปลาลงนะครับเสียบแดงมาครับ อันนี้ควนเข่าตาผมนะครับน้ำกันเดือดปวดอนะครับโอ้ยควนเข่าตากู นี่ครับ
เฮ็ดเนี่ยใส่ยังเลย
เฮ็ดได้พร้อมกันเลย นี่ครับ
ไอ้ยาตรวจสอบว่า
โอ้อย่าเพิ่งค้นเลยแดงเอ้ยขาวเลย นี่ครับ เฮ็ดก็ได้มานะครับอันนี้อีกเคียบอีกคนหนึ่งนะครับยืนสั่งการนะครับ เถียงก็ไปแดงครับยืนเถียงครับไว้ยืนยังครับทำการมาครับคนนี้นะครับ
มันมาได้ดิเนี่ย
นี่ครับ อันนี้นี่ อันนี้ไอ้แดงเก็บได้มือนี้นะครับนี่ โอ้ล่างโดนครับนะครับเฮ็ดจนเหนียวหมดแล้วนะครับทำเป็นปลาซิวกับเปื่อยหมดแล้วครับตอนนี้ นี่ครับพ้นยืนยืนเบื้องไอแดงนะครับ นี่ครับเสียบคนนี้ครับบึ้มเลยนะครับเสียบคนนี้ นี่ครับใส่เห็ดนะครับ
บอก
ครับกำลังจัดผักลงใส่นะครับ นี่อันนี้เสียบเสียบตำนานนะครับเสียบในตำนานนะครับ
นี่รถแรงมา
ฮะ
รถแรงมัน
อันนั้น
แรงใครก็ดี
<laughs> อันนั้นคือผงชูรสนะครับ ตอนนี้เขาก็เข้ามาห้อง อีกฝั่งหนึ่งนะครับติดติดกันนะครับ นี่ครับเทียบแดงกำลัง นี่ครับบักฮุงนี่ซีม ซีม ซีมนะครับ นี่ครับตาผมบังนะครับครับบักฮุงครับ อืม แซ่บกรอบๆนะกรอบๆ
โอ้บริษัท
เสียบแดงคือตำหุงนะครับ ใส่พริกนะครับอืมอันนี้ก็เป็นแหนะครับไม่ได้ตื้อหรอกครับเจ้าในเท้าแต่ปลาบืนนะครับ กับปลาเขาจำ อืมตำแบบพิธีพิถันอัตโนมือนะครับ บอกพริกก็มีนะครับใส่อย่างกีแสบดากนะครับเนี่ยครับ รุ่นนี้ไก่แสบดากครับ นี่ปลาแดกเป็นโป๊กเป็นโป๊ก น้ำเต้าก็มีนะครับปูปลานี่นะครับ ครบก็มีเกียบก็มี ครบเบิด หามยัก นี่ก็ตามไปนะครับ ตำล้อเวลานะครับล้อป่าฟดนะครับ โดยเสียบแดงครับ หามีดไ่เห็นระบาดเหนียว มีดนะครับมีดนะครับ งงนะครับ เอา ไปเบิ่งป่าต่อนะครับที่ทางนี้นะครับ นี่ก็มีอีกเสียบหนึ่งนะครับเสียบแฝงนะครับ ฟังทางนี้ เสียบแฝง จากลาบยโสนะครับ จานแฟงสี่สี่นะครับฉายาอ๋อ <laughs> เบอร์เสื้อนะครับสี่สิบสี่ไม่ใช่อะไรนะครับ <laughs> ครับ รอเห็ดนะครับนี่ก็มีบัก ครบนะครับ น้ำสดน้ำแซ่บก็ ไปเอาไว้เลยนะครับฝนตกนะครับ <laughs> นี่ครับ ถามว่าเบิ้งครับห้องติดกลับไปฟังไอแดงอีกคือเก่านะครับ ครับตอนนี้เสียบแดงซิมบักนาวนะครับสมบักนาวนะครับ สมบักนาวอย่างแรงนะครับ
เงาเงา
บักนาวของแท้นะครับสมได้ใจครับก็ทันได้แดงว่า
เงาของแท้
นี่ครับ นี่เทียบต่ำหุงนะครับมังหันมาว่าทันนะครับครับไปเบิ้งหมอต้มปลานะครับ ตำหุงใส่พริกผงนะครับ นี่ครับ ใส่ปลาแดกเอ้าปลาแดกกันได้เปิดพุ่นพุ่นพุ่นปุ๊กเปิดแล้วพุ่น เอามันเบิดตัวนั้น เบิดนี่ครับเทียบต่ำคุ้งของจริงออกมานะครับ ขี่แทบดังครับรุ่นนี้
ว่ากินตะขันเขาเรียนอยู่ข้างกลางส่วนหมูมากินเขาน้ำมือจำปู ห้างมือแท้เขาครัว ห้างมือ
นี่ครับ มีมันอ้าปากนะครับ นี่ครับปลาแดก
โอ้ติด
โบโฆษณานะครับ ว่าสูตรใดนะครับ สูตรจานแฟงนะครับ สูตรจานแฟงครับค้างตึกใบยกนะครับ ลาบยโสนะครับ นี่ครับร้าน ที่แซ่บที่สุดเนาะยังอีกวัน กับบ่บอกเร็วนี่แล่นไปซื้อเนาะไอเดียง
เดี๋ยวพี่เอง
กูเห็นรถซิ่งบิ๊กไง
รู้ว่าเอง
นี่ครับตอนนี้ก็ได้เครื่องปรุงมานะครับนี่ครับ นี่บ่บอกนะครับ ว่าเป็นหยังนะครับใส่หลายเสียบหลายนะครับ มาเขาเราก็ใส่นะครับไอ้นี่ <laughs> ใส่มาเขาครับใส่ไต้ก้นมาหนึ่งเอาซีมซีมบกสุด นี่ครับใหญ่ไซโยซีมนะครับเดี๋ยวผมมันเบิด <laughs> ไซโยไปวะ
กระดาเขาอย่างนี้
ผู้เดียว
ว่าไปไปเป็น
ตื่นขึ้นมา
กินนั่นอเมซอนอยู่บ่
เมื่อลุกก็นั่งอยู่นี่แหละปลุกได้เลย
เออ มันนี่วะเขาก็ไปเลย
อืม อืม เนาะ
อืม
ไปประมาณ
ขึ้นไปก่อน
สี่โมงเช้า
เออประมาณ
เออเขาเห็นปะ
ห้าโมงห้าโมง
พอมันน้ำไหล
โอ้ห้าโมงไม่เห็นห้าโมงไม่เห็นห้าโมงไปยโสพอดี
หน่อย ห้าโมงหน่อย
น้ำไหลพอแล้ว
นี่ครับเทียบแดงยั่วนะครับ ยั่วเลยนะครับ
เพื่อ
บ่มีว่าบ่เสียบนะครับจังน้อยหายใจบ่ออกนะครับหมวกหมวกหัดคอนะครับ
ฉันจุดถึงก่อน
นี่ครับยั่ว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 เอาไปนะครับโอ้เสียบครับสีอนุบาลนะครับแต่ว่า รสชาติมหาลัยนะครับ
เนี่ยมัด
เฮ้ยแป้งแป้งแหนโซดิ
มูน่ะ โอ้แล้ว ทำโมเพชรไปบ่มาคนไหน
อย่าว่าบ่เผ็ด
เห็นบ่นั่น
ซีม เออ เบิ่งรอดผู้พาทาแล้วพุ่น
นู
กินเดินเออเป็นไง
บ่เพชรหรอก
สิยกโบหรือบ่ยก ยกเบาๆแสดงว่าบ่บานได้นะ ขาดหยังขาดหยัง ขาดข้าวคั่ววะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ดมครับดม
ทำบ่เจาะเป็ดนัว
ครับ
อย่างเพื่อดัง
หัวขวนในแดงนะครับ
ไม่กูเรียนน้ำ
เกียร์เกียร์ นี่ครับ
ไม่เคย
ต้มปลาท่านนี้ยังเกิดขึ้นนะครับทางนี้ต่ำหุ้งถ่าแล้วครับ
ภาษาภาษาวะ
ใส่เบิดนะครับ นี่ครับของจริงเขามานะครับเขามาเองนะครับเบิ้งเสียนนะครับสี่คูณสี่นะครับ
เนี่ย
โอ้โหเส้นมะฮุ่งจนนั้น วานเฮ็ดสมแล้วตอนนี้แดงยั่วคักยั่วเนี่ย พอหน่อยไหม นี่ครับโอ้ เสียบนะครับ เสียบนี่นะครับเซฟแดงได้ทำการในเขาต้องไหนมาซิมนะครับซิมสูตรเซฟแดงนะครับเนี่ย
ต้องมืออร่อยด้วย เออไม่ใส่ละ
ครับสูตรเซฟแดง ผมยังไม่ซิมเองนะครับ
ไม่อยู่บ้านวะ เปิดเปิดร้านตะคมก็ได้มีแบตเตอรี่ใบเดียววีอันนึง เปิดได้แล้วตะคมน่ะ
โอเคผ่านครับโอเค ผ่าน หลังจากที่สูตรเซฟแดงผ่านไป เราไปส่ง สูตร ลาบไปส่งเขานะครับ ฉี่แสบแดงนะครับรุ่นนี้ เนี่ยครับ คงสามตอนนะครับบุกพริกสวนหนึ่งนะครับ
ตลาด ใช่ไหม
ครับ เห็ดแบบเงียบๆนะครับฝนกับว่าตกเลยนะครับ นับหน่วยพริกนะครับตอนนี้
โอ้ยนะ
ไม่ได้นับบ่โอ้เลือกก็ถือบ่
เด็กหน่อยบ่เนา
เลือกด้วยไม่เท่านะครับ เดี๋ยวจังไปพอกันที่ตอนต่ำนะครับ ครับตัดกล้วยนะครับ คนป่านะครับเราอยู่ป่านะครับวันนี้ขออยู่ป่าหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับทางขาดนะครับ ทางที่จะไป กลับบ้านกลับบ้านไม่ได้นะครับหนึ่งวัน นะครับ ใช้ชีวิตแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับติดอยู่ในเกาะนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับ ไปเอา กล้วยมานะครับเราก็มีบักสีดานะครับบักสีดานะครับ พรุ่งนี้เราค่อยมาเอาอีกนะครับเพราะว่าเราติดอยู่เกาะนะครับสะพานเข้านาขาดนะครับ หน่วยนี้เอาได้ยังครับ อันนี้ยังยังยังเอาไม่ได้นะครับ โอ้หน่วยนี้เบี่ยมเลยครับ นุ่มมากครับ นะครับ เราน่าจะรอดนะครับ วันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรานะครับนุ่มนะครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่เขาได้บอก ได้กล้วยนะครับก็บอกสีดานะครับมาต่อด้วยบอกบอกมีนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาน่าจะท้องแตกตายนะครับ ลักษณะนี้นะครับนี่ครับทุกนะครับบอกมีนะครับ พร้อมทานนะครับ นี่ครับ บอกมีครับ อืมหอมนี่ครับ โอเค นี่ครับต้มปลาก็ได้ที่นะครับ
ไอ้ไปขอได้แล้วนะ
ใส่ ของแสบๆนะครับไอแดงเป็นคนชิมนะครับ
นี่ก่อน
เนี่ยผงชูรสนะครับ ผงชูรสของเขานะครับ ครับ เพลงไหน
จ้าโอ้โห
รสชาติ
เอาเอาเอาเดี๋ยวไอ้มีถึกไอ้ถึกรางวัลที่หนึ่งตอนไหนไปขอหรอก
แซ่บวะ นี่แซ่บนี่แซ่บแดงโอเคนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้กินกับเพียบพร้อมแล้วนะครับ ที่จะกินเขานะครับ
ตกเบิดมือเลย
ตอนกินก็ไม่ได้ทายนะครับเพราะว่าแบตจะเบิดแล้วนะครับฟ้าห้องนะครับ
เออ
นี่ครับ
ไปดูไปดูไปดู
ก็ใบนะครับสดๆนะครับ
ยังไม่ได้บุกกปานพูดตักไม่ใช่เดิน
นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ฝนก็ตกมาอีกรอบนะครับ กำลังจะกินเขานะครับตักต้มปลามานะครับโอ้ หอมนะครับ สูตรพี่แดงนะครับนี่ครับต้มปลาหอมนะครับ นี่ ย่ำย่ำครับ แซ่บนะครับแซ่บน้ำกันนะครับมาเด้อมาเด้อ คุณครับหมอหนึ่งคุยสาวนะครับเมียเอเลียดครับ นี่ครับ ตักต้มปลานะครับโอ้นอนนะครับ ต้มสมนะครับ ใส่หยอดจังหน่อยนะครับ นี่ครับกำลังกินครับ <laughs> เห็นแล้วกินแซ่บนะครับไอแดงครับ เชฟประจำทีมงานนะครับ โอ้ฝนมาอีกแล้วนะครับ ตกเทือที่สองนะครับ ฝากติดตามนะครับอีสานคลาสสิกนะครับ นะครับ มานะครับกินข้าวน้ำกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไอ้คุณชูไอ้เซฟะไอ้เซฟะ นี่ครับกินเขานะครับฝนตกนะครับนี่ครับไม่กินเขาน้ำกันครับนี่ครับมีตำหงครับต้มปลาที่เขาได้มาเมื่อนี้นะครับนี่ครับ ตำหงแซ่บๆนะครับแซ่บๆน้ำกันครับตำหงครับ มานะครับกินเขาน้ำกันนะครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ
I've been reading books of old, the legends and the myths.